สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เทศบาลนครอุดรธานีนำไปทอดถวายพระอารามหลวงทั้งสองแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นพุทธบูชา ที่พระอุโบสถวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานประกอบพิธีเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทอดถวายวัดโพธิสมภรพระอารามหลวง โดยมีพระราชสารโกศล เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภร เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี และคณะสงฆ์ หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารเทศบาลนครอุดรธานี หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชนร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมผู้ร่วมพิธีเดินทางไปที่ศาลาบุญยสิงห์ วัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อประกอบพิธีเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทอดถวายวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวง โดยมีพระธรรมวิมลมุนี เจ้าอาวาสวัดมัชฌิมวาส เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานสงฆ์ คณะสงฆ์ข้าราชการประชาชนร่วมพิธี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เทศบาลนครอุดรธานี เพื่ออัญเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชา ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และร่วมสมทบทุนเพื่อทำนุบำรุงพระอารามหลวงทั้งสองแห่ง นายอิทธิพลตรีวัฒน์สุวรรณ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีพร้อมคณะผู้บริหารเทศบาลนครอุดรธานี ชุมชน และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ร่วมกันบริจาคทรัพย์โดยเสด็จพระราชกุศล เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงทั้งสองแห่งในโอกาสนี้ด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี Sripoom Munchapirom ณ อยุธยารายงาน